สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้บรรยากาศครึ้มนะคะ คิดว่าวันนี้อาจจะมีฝนนะคะ มีฟ้าร้องด้วยนะคะ มีฟ้าร้องด้วยเนาะ มีฟ้าร้อง จ้ะ ก็ เจ็ดโมงแล้วเนาะ โอ้ มาดูนกหลังคาดีกว่า เช้าๆเนาะ โน้นไงเห็นนกไหมคะ กลุ่มนกพิราบนะคะ บินมาเป็นฝูงเลย ที่จริงเขาเขาพักจริงๆเขาพักอยู่ที่วัดนะคะ วัดบ้านจานแสนชัยห่างจาก บริเวณนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ เขาจะชอบมา ที่นี่บ่อยๆ ทุกเช้าเลยนะคะ ทุกเช้าเลย ส่วนเขาจะกลับไปนอน เขาจะไปนอนอยู่ที่โน่น ที่วัดบ้านจานแสนชัยนะคะ ก็แปลกเนาะ ตอนเช้ามาที่นี่ เยอะมาก เราอยากเห็นตอนที่เขาบินขึ้นเนาะ เราจะมายืนรอให้เขาบินก็จะทันไหมเนาะ รอสักครู่นะคะ ถ้าตัวหนึ่งบินเนี่ยจะบินตามกันไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้กล้องไวๆจะจับทันไหมเนาะ นิ่งเลย ตอนนี้นิ่งเลยเนาะ โอ้ย <laughs> ขากล้องหัก จับแล้วมันก็สายๆบ้างนะคะ โอ้เสียดายจังเลยเนาะ อยากเห็นภาพเขาบินจังเลย จะบินไปทางไหนเนาะ ดักทันไหมเนี่ย อืม ดักทันไหมนะ ถ้าเราซูมแล้วมันก็จะสายเนาะ เราก็เลยแบบ เอาให้นิ่งๆก่อนเนาะ ไม่ได้เลย นะคะ ก็ชม ดินฟ้าอากาศไปเลยนะคะ เราก็จะมองไปที่หลังคาด้วยเนาะ อ้าวไปแล้วไปแล้วเริ่มไปตัวหนึ่งแล้วเนาะ จะไปด้วยกันหมดไหม ไหนล่ะ เดินออกมาไกลก็ไม่ค่อยเห็นเขาเนาะ ก็จะเป็นหลังคาคันเรือนนะคะ บายบายก็จะพามาชมบรรยากาศ เช้านี้ว่า อ่าก็มันเดินไม่ เดินออกจากตรงนี้ดีกว่า เสาไฟทำให้เสียบรรยากาศเนาะ เราจะไปอยู่ใกล้ๆเขาเนาะ เผื่อมองเห็นเวลาที่เขาบินขึ้น จะได้สวยๆ ไหนล่ะ ไม่เห็นเลยโน่น จับกันเป็นกลุ่มอยู่เลย อ๋อ แหยนแหนคอ <laughs> เขากำลังไซขนเขาเลยเนาะไซปีก เราก็ไปดูบรรยากาศ ที่อื่นก่อน เราจะไปอยู่ที่กลางสนามเนาะ เราจะไปอยู่ที่กลางสนาม เราคอยดูเขาจะบิน จะบินตอนไหน อ่า มา ลูกน้อง เงียบเหงาวังเวง โรงเรียนปิด เทอม ชมต้นไม้ไปนะคะ ชมต้นไม้ใบหญ้าไปเนาะ ถึงเนาะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ คิดถึงไปหมดเลย ไหนล่ะ มอง เขามองเรา เขาแอบมองเราอยู่นะ เขาแอบมองเราอยู่ตัวนึง ยังไม่บินเลย แอบมอง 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 ท่าทางจะไปลอยที่ แท้งน้ำแน่ๆเลย เดี๋ยวเราไปดักอยู่ตรงแท้งน้ำเนาะ โน่นแท้งน้ำก็มีนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นบรรยากาศไหมคะ บรรยากาศวันนี้ ไม่มีดวงอาทิตย์นะคะ ไม่มีดวงอาทิตย์เลย มองเห็นแต่ยอดโดมเนาะ ยอดโดมสูงตระหง่านเลย บริเวณเล็กๆนะคะ เนื้อที่นิดหน่อยเนาะ แออัด เห็นไหม ตรงนี้นะคะ พระอาทิตย์ขึ้นไม่มีเลยนะคะ ไม่มีแสงของดวงอาทิตย์เลย นะคะ บริเวณรอบๆก็จะครึ้มนะคะวันนี้ นี่ไง มารอกลุ่มอยู่นี่ไง เขาละ เจอนกพิราบ นกพิราบ ไหน เขาต้องบินมาเกาะที่หลังคาอีกแน่ๆเลย มายัง ยังเลย วันนี้ บรรยากาศดีมากเลย วันนี้ ดูข้างบนนะคะ ดูข้างบน สลอนเลย นั่งไซปีก กันสบายใจเลยเนาะ เนี่ย อ่ะ อ่ะ ตามมา เราจะมาดูนก มันยังไม่บินมาเลย อ่า น้องคุณคุณ เดินมาลูกเดินมาเดินมา อ่า เดินมาละไอ้ตัวเล็ก เดินมาเร็ว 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 เดินมายัง เดินมาเร็ว มาดูร่มโพไซนะคะ เดินมาเร็ว โอ้โห เดินมาละ <laughs> ตามมาเลย อ่า ตามมาแล้ว ตามมาละ ได้บ่ละอ้าย มัดได้หรือแม่นบ่ ปลอดภัยเนาะ <laughs> เดี๋ยวยายก็กลับแล้ว คุณคุณกลับก่อนลูก อ่า คุณคุณกลับก่อน เดี๋ยวยายตามไป ยายจะจับนกก่อน นกมันยอมไม่ยอมบินเลย นกยังไม่ยอมบินเลย ไม่บินก็ไม่จับ ไม่บินก็ไม่จับนะคะ วันนี้เล่นตัวจังเลยนก วันนี้นกเล่นตัวเลย ไม่ยอมบินเลย ไม่ยอมบินเลย ตามไปจอมดื้อดีกว่า เสียงฟ้าร้องกระหึ่มเลย มีเสียงนกแปลกๆร้องด้วยนะ ลอง โอ้ ลูกหมากสีเนาะ ลูกหมากสีนะคะ ต้นเดียวนี่ ทนทานเลย ไม่ยอมล้มสักทีนะคะ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ ยี่สิบแบบสามสิบปีแล้วนะต้นนี้นี่ โอ้ พยายามจะเอาลูกมันไป ไป ไปอะไรล่ะ ไปเพาะพันธุ์เนาะ ไม่ติดเลย ไม่ติดเลย เพาะยาก ไม่รู้จักวิธีการเพาะของเขา อ่า ด่างกินหญ้าอ่อน ไม่มีหญ้าอ่อนหรอกลูก ช่วงนี้เนาะ มีน้อย สุนัขก็หากินหญ้านะคะ เหมือนกับก็จะ อ่า ป้องกันตัวเองเนาะ คงจะรู้รู้กันอยู่ สรุปแล้วนกไม่ยอมบินเลย ไม่ยอมบินเลย ไม่ยอมบินเลย ขอบคุณนะคะที่รับชม ไปไหน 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 ไปละ ไปละ กลับบ้านละ กลับบ้านละ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้วนะ